จังหวัดพะเยาหนึ่งในเมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ในอาณาจักรล้านนา มนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตริมกวานพะเยาเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมืองแก้ไขปัญหาและปรับเปลี่ยนบทบาทใหม่ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ตลอดจนการอนุรักษ์บำรุงรักษามรดกทางสถาปัตยกรรม ศิลปวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ท้องถิ่น จากการวิเคราะห์พื้นที่ที่มีศักยภาพและโอกาสในการพัฒนาตามผังเมืองรวม สามารถนำไปสู่การกำหนดพื้นที่เป้าหมายจำนวน เจ็ด พื้นที่ และคัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพมากที่สุด เพื่อนำมาจัดทำผังพื้นที่เฉพาะ ได้แก่พื้นที่เป้าหมายชุมชนเมืองเก่าพะเยา ซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ใจเมืองพะเยา มีพื้นที่ สองจุดเจ็ดสาม ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกจุดสองห้า ไร่ ครอบคลุมพื้นที่บริเวณชุมชนเก่า ย่านชุมชนที่พักอาศัย สถาบันราชการ และแหล่งพาณิชยกรรมของเมืองนำมาสู่การวางและจัดทำผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองพะเยา ประกอบด้วย หนึ่ง แผนผังแสดงการกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน สอง แผนผังแสดงโครงการการคมนาคมและการขนส่ง สาม แผนผังแสดงรายละเอียดของกิจการสาธารณูปโภค สาธารณูปการและบริการสาธารณะตามโครงสร้างพื้นฐาน สี่ แผนผังแสดงที่โล่ง ห้า แผนผังแสดงการกำหนดระดับพื้นดิน หก แผนผังแสดงบริเวณที่ตั้งของสถานที่หรือวัตถุที่มีประโยชน์ หรือคุณค่าในทางศิลปกรรม สถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดีที่จะพึงส่งเสริมดำรงรักษาหรือบูรณะ เจ็ด แผนผังแสดงบริเวณที่มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือภูมิประเทศที่งดงาม หรือมีคุณค่าในทางธรรมชาติ รวมทั้งต้นไม้เดี่ยว หรือต้นไม้หมู่ ที่พึงจะส่งเสริมหรือบำรุงรักษา แปด แผนผังแสดงพื้นที่สีเขียวและพื้นที่อนุรักษ์ ผลจากการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการและโครงการที่จะช่วยสร้างโอกาสให้กับชุมชนเมืองพะเยานำมาสู่การเสนอแนะโครงการพัฒนาพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด โครงการ โดยแบ่งเป็นการพัฒนา สาม ระยะดังนี้ โครงการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ระเบียงสุขริมกวานพะเยา โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานอเนกประสงค์ริมกวานพะเยา สอง การพัฒนาระยะที่สอง ระยะ หกถึงสิบ ปี จำนวน หก โครงการ หนึ่ง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คูเมืองหัวขวงแก้วถึงกาดสุขใจ โครงการศูนย์บริการนักท่องเที่ยว โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเข้าเมืองพะเยา โครงการพิพิธภัณฑ์เมืองพะเยา โครงการปรับปรุงกาดร่วมใจหนองระบู โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ประตูเหล็กถึงถนนรอบเวียงประตูชัย สาม การพัฒนาระยะที่สาม ระยะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี จำนวน สาม โครงการ โครงการปรับปรุงศาลหลักเมือง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คูเมืองบริเวณประตูชัย โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คูเมืองประตูเหล็ก โครงการที่มีความพร้อมในการจัดทำแบบก่อสร้างมีทั้งหมด สอง โครงการ คือ โครงการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ระเบียงสุขริมกว้านพะเยา และโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานอเนกประสงค์ริมกว้านพะเยา โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานอเนกประสงค์ริมกว้านพะเยา ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเมืองเก่าพะเยา ติดกับถนนชายกว้าน และสำนักงานเทศบาลเมืองพะเยาแห่งใหม่ ปัจจุบันพื้นที่โครงการมีพื้นที่กิจกรรมการใช้งานเชิงนันทนาการและกิจกรรมประเพณี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่ด้วยสภาพปัจจุบันขาดพื้นที่เอื้อต่อกิจกรรมให้เกิดความหลากหลายในพื้นที่ จึงเป็นที่มาในการวางกรอบแนวคิดการพัฒนาพื้นที่คือ แอ่วพะเยาม่วนใจ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซนดังนี้ โซนที่ หนึ่ง พื้นที่เชื่อมต่อลานอเนกประสงค์กาดสุขใจ พื้นที่กิจกรรมขนาดใหญ่รองรับเทศกาล กิจกรรมการค้าของชุมชนตลอดจนเชื่อมต่อกับพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่ชุมชน เมืองพะเยาให้เกิดความต่อเนื่อง โซนที่ สอง พื้นที่ริมกว้านพะเยาที่เต็มไปด้วยแหล่งบริการด้านการท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรมขึ้นชื่อ และกิจกรรมดั้งเดิมของชุมชน โดยพัฒนาพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยว ศาลาพักคอย ทางเดินริมน้ำ เปิดมุมมองตลอดชายกว้านพะเยา โซนที่ สาม ม่วน พื้นที่กิจกรรมหลักของเมืองพะเยา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับแขกบ้านแขกเมืองได้ตลอดทั้งวัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของเมืองพะเยา โดยพัฒนาพื้นที่รองรับกิจกรรมนันทนาการ บอกเล่าเรื่องราวเมืองเก่าผ่านประติมากรรมและลวดลายพื้น โซนที่ สี่ ใจ พื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมือง โดยพัฒนาพื้นที่รองรับกิจกรรมประเพณีเชื่อมต่อลานวัฒนธรรมเดิม ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมกว้านพะเยา เชื่อมต่อทุกโซนเข้าด้วยกันด้วยระบบทางเท้า มูลค่าโครงการรวมทั้งหมด สามสิบ ล้านบาท โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานอเนกประสงค์ริมกว้านพะเยา ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเมืองเก่าพะเยา ติดกับถนนชายกว้าน และสำนักงานเทศบาลเมืองพะเยาแห่งใหม่ พื้นที่โครงการรวม สิบเอ็ดจุดเก้า ไร่ ปัจจุบันพื้นที่โครงการมีกิจกรรมการใช้งานที่หลากหลาย อาทิ ออกกำลังกาย ตลาดชุมชน เทศกาลประจำปี และโดยศักยภาพของพื้นที่ที่สามารถพัฒนาส่งเสริมให้เกิดเป็นศูนย์กลางกิจกรรมนันทนาการของเมืองพะเยาได้ในอนาคต ภายใต้แนวคิด Landscape for Living เมืองแห่งความหลากหลายของภูมินิเวศของการอยู่อาศัย มุ่งเน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เชื่อมต่อพื้นที่กิจกรรมริมน้ำ และพื้นที่นันทนาการ เปิดมุมมองภูมิทัศน์ริมกว้านพะเยา โดยโครงการได้นำเอาเอกลักษณ์ของเมืองมาประยุกต์ใช้กับ โฟร์ ดี เอ็น เอ เพื่อสร้างเอกลักษณ์และภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเมืองพะเยา ผ่านอุปกรณ์ประกอบถนน ลวดลายพื้น สถาปัตยกรรมและประติมากรรม มูลค่าโครงการรวมทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท จากแผนการดำเนินงานทั้งหมดตั้งแต่การพัฒนาโครงการ แผนผัง แผนงาน นโยบายการพัฒนา ในวางแผนเพื่อให้สอดรับกับนโยบายการพัฒนาในระดับมหภาค ระดับประเทศ ระดับจังหวัด สู่ระดับท้องถิ่น เพื่อให้หน่วยงานท้องถิ่นสามารถนำไปพัฒนาได้อย่างเหมาะสมต่อไป การพัฒนาผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองพะเยาเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการพัฒนาในปัจจุบัน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงสู่อนาคต ส่งเสริมการอนุรักษ์เมืองเก่า พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รักษาทรัพยากรธรรมชาติที่งดงาม เพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยวให้กับเมือง และสามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนนำไปสู่การพัฒนาเมืองพะเยาได้อย่างเหมาะสม และยั่งยืนสืบไป